ด้านมุมนี้ครับเป็นมุม สัตว์เลี้ยงครับ <coughs> ก็มีเป็ดนะฮะเลี้ยงเป็ด
ชาตีนี่ เนาะเดี๋ยวลงคลิปตรงนั้นเลยค่ะ เจ็ดนาทีแปดนาที
อันนี้เราก็เลี้ยงเป็ดครับ ไว้กินไข่ของมันนะครับเพื่อเป็นอาหารประจำวัน ด้านนี้ก็เป็นเล้าเป็ดนะครับ นะใกล้ๆกันนี้นะเราก็ เลี้ยงไก่ครับ ไก่ชุดนี้ก็ออกไข่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ได้กินไข่ทุกวันนะครับ
ฟ้าต้องทุบไอ้นี่ให้หน่อยนะ ถ้าไม่ทุบไม่ได้นะ ต้นไม้ไม่โต
นี่เป็นไก่พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ไก่ชุดนี้ออกไข่แล้วครับ ก็ได้กินไข่ทุกวันนะครับเป็นอาหาร ติดกันนี้ก็ เป็นเล้าไก่ที่เราสร้างใหม่ครับ ซึ่งเราจะหาไก่เล็กนะฮะมาเลี้ยง นะประเภทลูกเจี๊ยบครับ นี่เราทำเล้าเผื่อไว้ก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้นำไก่เข้ามาเลี้ยงนะครับ ด้านนี้ก็ เป็นอีกกรงหนึ่งครับ ซึ่งมีทั้งไก่ ตัวผู้และก็ตัวเมียนะครับ นะ อันนี้ให้จับให้เป็นคู่กันครับผสมพันธุ์กัน เพื่อที่เราจะได้ ให้แม่เขา ฟักไข่ชุดนี้ออกมาเป็นตัวครับ อันนี้ก็ เราจัดเป็น มุมสัตว์เลี้ยงนะฮะ ซึ่งสามารถเป็นอาหารของ เราได้แหละครับ ถ้า ผลผลิตแยะออกไข่แยะแล้วก็สามารถขาย นะได้เป็นเงินได้ครับ